อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมาป้ายยาแรปเปอร์สาว ขวัญใจแฟนๆ ช่องโอติ่งในปีที่ผ่านมา อาสะ BABYMONSTER เรื่องราวของเธอจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับ เอนามิ อาสะ เธอเกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันหก ที่โอกาซาวาระ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น อาสะเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน มีพี่สาวสองคนชื่อ เอนามิ ริสะ เกิดปี สองพัน ส่วนพี่คนรอง เอนามิ ชิสะ เกิดในปี สองพันสาม อาสะมีความฝันอยากจะเป็นศิลปินไอดอลตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งครอบครัวของเธอก็ให้การ support โดยเธอเรียนเต้นอย่างจริงจังที่สถาบันสอนเต้นตั้งแต่อยู่ชั้นประถมสอง ในสมัยนั้นเธอเล่าว่าตอนเจ็ดขวบได้เต้นต่อหน้าผู้คนครั้งแรกบนเวทีในการแสดงเพลง Very Good ของ Block B ซึ่งคุณแม่ของเธอนั้นก็เป็นแฟนคลับของวง Block B อีกด้วยทำให้เรารู้ว่าเธอนั้นชอบอยู่บนเวทีมากแค่ไหน ก่อนที่เธอจะได้ฟังเพลงของ Blackpink และชอบมากๆ ทำให้เธอหลงใหลในสไตล์ฮิปฮอปมากขึ้นไปอีก นอกจากนี้เธอยังเป็นเด็กกิจกรรม ที่นอกจากการเรียนเต้น เธอยังเคยได้ผ่านการเป็นนักแสดงเด็กในละครเพลงของญี่ปุ่นมาแล้วด้วย ในเรื่อง Lady Bird Green Musical เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่เธอนั้นจะได้ทำตามความฝันในเส้นทางศิลปิน อาสะในวัย สิบสอง ปี ได้ออดิชั่นเข้าสู่ค่าย วาย จี ในช่วงปี สองพันสิบแปด โดยเลือกใช้เพลง Weekend Warrior ของ eighty Kids หลังจากที่เธอนั้นผ่านออดิชั่นมายังประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้พบเจออีกหนึ่งสาวญี่ปุ่น คาวาอิ รุกะ ที่ได้คอยช่วยเหลือเธอ และเป็นที่พึ่งพาให้กับเธอ สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดทั้งหมด ก็ไปดูได้ที่คลิปโอติ่งน้ำจิ้ม แนะนำสมาชิก BABYMONSTER และเล่าเรื่อง BABYMONSTER Part ทู ความสามารถพิเศษที่เป็นจุดแข็งของเธอคือสไตล์การเต้นฮิปฮอป ทักษะการแรปแบบรัวลิ้น มีจังหวะจะโคนที่ดีในการแรป ซึ่งเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเธอ รวมถึงการมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการแต่งเพลง produce เพลงเองได้ด้วย อาสะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว และต้องการความสมบูรณ์แบบ ซึ่งต่อไปจะเป็นไฮไลท์การแสดงของอาสะในการประเมินก่อนการเดบิวต์
In the video, me hella raw, raw, got a little riddle, riddle, twerk for a star. Got it from the, like Christina got a man. Can you see now? When you seeing it, homie, I can see now.
Making it suck said nothing left though. Jonah look sicker than a chef though. Spanish the wanna give me best sauce. My Jamaica chica saxon. Every time I hit it, she be like, Wagwan. Goes little something like na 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 na. The fire still burns as the world turns. Looking back to fade the black, I pray it's a letter from me to you. 아직 날 사랑하니 내 맘과 같다면 오늘은 떠나지 마. 애써 어색하게 웃어보다 혹시라도 전화가 울릴까봐 괜한 기절하는 내가 I've seen better days, better times. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of cheese out for this modesty. I just need space to do me. Ooh, it's just me, myself, and I. Solo right until I die. Cause I got the word, but none of this a concern and popular opinion. So you can be gone with the beauty's pain. We're gonna ride, cause you ain't gotta change it. No skirts, so you're beautiful.
กลับมาที่เรื่องของอาสะกันต่อ ในการประกาศ line up ตอนแรก เธอถูกคัดออกในรอบสุดท้ายร่วมกับโรราโดยยังฮยอนซอกตั้งใจว่าจะวางตัวอาสะเป็นสมาชิกหลักของอีกวงที่จะเดบิวต์ในภายหลัง แต่ด้วยกระแสความคิดเห็นของแฟนๆทำให้เขาเปลี่ยนใจให้ทั้ง เจ็ด คนได้เดบิวต์พร้อมกัน ถือเป็นการสิ้นสุดระยะเวลาของการเป็นเด็กฝึกประมาณ หก ปีของอาสะทำตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เด็กให้เป็นจริงขึ้นมา เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป เราขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องของวง แต่จะรวบรวมท่อนของอาสะที่เด่นๆจากแต่ละเพลงให้รับชมกัน
A hundred, we one in a million, a billion, a kid in a soul, and it's limitless. Stars in the sky, we're infinite. Follow my line, my 무대 위를 태워 싹 다 지워버려. I'm like a boss, baby. I'm a boss, baby. 모두 다 지져 like brrrr. So listen up, everybody. 소리를 높여 move on. We are. You are the spark, light in the dark, even my everything. You are the one that I want. All I can promise you now is my love. I've tried and I've tried to be good to myself, good for my health. Vroom, vroom, 니네 심장이 박동이 pop, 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 pedal to the metal. Click, clack, click, put 'em up to the sky, high, hands up. 올라가, 올라가 더. 꼭대기, 꼭대기로. Yeah. Might have to start to walk your way. I wanna hear what you would say. Ain't nobody stepping up to me and saying nothing when I'm calling it be running out of I we never frontin', yeah, we're on it, but we're starting on and on. Got no worries on my mind, 난 멈추지 않아. So you can say goodbye. Okay, you know what it is. Body, body, 발끝까지까지 rhythm touch, touch, 기분 짜릿짜릿. Everybody get down. Rough up in it with the motor running. I'ma give you something better, put the money in the bag. We forever, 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 ever, ever. Forever, ever, ever. Forever, forever. 何もしても全部全量見せて I'm like a boss baby, I'm a boss baby. 大成功ね like Let's go Tokyo. On it, on it, got it, flaunt it, got your word in my pocket, zero hundred, life of Barbie. Hey, looking back, let's take the lead.
When BABYMONSTER hits, Cartier stick up on my wrist, flip my hair and blow a kiss, not a dentist, but I'm you don't know about me, yeah, yeah, you gon' know about me, boy. ASA. That I'm a monster, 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 came to conquer, baby, holla, what's up? Drip, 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 drip. You know we got that drip, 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 drip. 서둘러 날 고쳐보지만 Think about you every day and night. 우리 맘 마치 stars align. 춤을 추게 해 매일매일. Jealous in the twilight. You belong with me forever. Yeah, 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 yeah. Give you all of the love in my heart. Ding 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 like a licky ding ding. 너랑 같이 빙빙 날고 싶어 airtime. Tonight 이제 그만 고민하고 Yeah boy I like Okay, okay 내가 줬으니까 오늘 너의 맘을 허락해. It's a bit of names so cut the deck. Delete out. With the money, power and respect. ありがとう hold that, hold that, hold that. Got the I got something better. Feeling like a billionaire.
กลับมาที่เรื่องของอาสะกันต่อ ในเรื่องของภาพลักษณ์ของเธอ สัตว์ที่ดูคล้ายกับเธอคือแมวและกระต่าย อาสะเปิดเผยว่าเธอนั้นดูเหมือนกระต่ายมากกว่า และอีโมติคอนที่แฟนๆเลือกใช้แสดงเป็นตัวตนอาสะก็คือตัวกระต่าย เธอมีเปลือกตาสองชั้นที่หนา ดวงตาแหลมคม รูปหน้ากลมตัดกัน และผิวขาวผ่องของเธอนั้นโดดเด่นออกมา ว่ากันว่าอาสานั้นมีเสน่ห์เหมือนกับจิ้งจอกเก้าหาง และมีใบหน้าที่งดงามราวกับเทพีในนิยายตะวันออก โดยเธอยังได้รับฉายาว่ากูมิโฮอีกด้วย หลายคนว่าเธอมีความน่าคล้ายกับนักแสดงอิมซูฮยางและไอซ่าจากวงสเตซีซึ่งชื่อ stage name ทั้งสองคนก็คล้ายๆกันด้วย มีหลายความคิดเห็นบอกว่าอาสานั้นน่าคล้ายกับซานะทไวส์ซึ่งพวกเธอจะดูคล้ายกันมากๆ เวลาเธอยิ้ม อาสาเปลี่ยนทรงผมเดิมของเธอเป็นผมสั้น หลังจากได้รับคอมเมนต์จากแฟนๆ และมันก็ออกมาได้อย่างลงตัว บวกกับใบหน้าที่สวยอยู่แล้วทำให้เธอนั้นดูสวยโดดเด้งเข้าไปอีก ตกแฟนๆ เข้าด้อมได้เพียบ อาสายังเลือกสีม่วงเข้ม เป็นสีผมที่เธออยากลองใช้สำหรับการ comeback ครั้งหน้า ในเรื่องของการแรปตำแหน่งที่ค่อนข้างชัดเจนของเธอในวงก็คือ main rapper ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และการออกเสียงที่ชัดเจน การออกเสียงเกาหลีของเธอนั้น เป็นจุดแข็งที่ได้รับการยอมรับ นอกจากนี้เธอยังเป็นประเด็นร้อนแรงในระหว่างการประเมิน ไม่ได้ทำการ cover เพลง Godzilla ของ Eminem ซึ่งทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม น้อยคนจะสามารถทำได้ อย่างฮยอนซอกได้ชื่นชมจังหวะที่เป็นธรรมชาติของอาสะและได้แนะนำให้เธอฝึกแรปช้าๆ ให้ไหลลื่น และอาสะก็ได้แสดงเพลง Godzilla อีกครั้ง ในระหว่าง World Tour ครั้งแรก จากการร้อง cover เพลงนี้เองทำให้เธอได้รับฉายาเอนามิเนมอาสะโดยเป็นนามสกุลเอนามิบวกกับชื่อแรปเปอร์เอมิเนมนั่นเอง ไม่เพียงแต่ความสามารถในการแรปเท่านั้น เธอสามารถแต่งทำนองและเนื้อเพลงได้ ในวิดีโอการบันทึกเสียง Drip เธอได้รับการพูดถึงอย่างมากจากความสามารถในการด้นสดเนื้อเพลงในขณะอัดเสียงท่อนแรป
Baby야. ASA.
아이사 하고
แม้ว่าตอนแรกเธอจะเข้าอยู่ในวงในฐานะ vocal แต่เธอดันมีทักษะการแรปที่ยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นตำแหน่งหลักในปัจจุบันทำให้เธอได้ถูกแฟนเพลงยกให้เป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่ดีที่สุดของ generation ห้า อาสากล่าวว่าเธอพยายามอย่างหนักที่จะแสดงความสดใหม่และแปลกใหม่ในอัลบั้ม Drip โดยหลีกหนีจากสไตล์แรปเปอร์โดยเลี่ยงการแรปตามสไตล์ปกติของเธอ มาในส่วนของ vocal กันบ้าง ในการประเมิน Last Evaluation เธอเลือกเพลง Me Myself and I ซึ่งนำมาแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยแสดงให้เห็นทักษะรอบด้านของเธอ ที่สามารถทำได้ดีทั้งการแรปและการร้อง แม้จะมีตำแหน่งเป็นแรปเปอร์ แต่อาสะก็มักจะได้รับท่อนร้องด้วย ซึ่งโดยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้ำเสียงทำให้ท่อนร้องของเธอนั้นมีความ unique ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้การร้องสดยังทำได้อย่างมั่นคงมากๆอีกด้วย ในเรื่องของการเต้น เธอออดิชั่นผ่านมาสู่ค่าย วาย จี หลักๆเลยเป็นเพราะทักษะด้านการเต้น โดย skill ที่มีมากพอสมควร ในช่วงที่เป็นเด็กฝึก นักเต้นอีจอง ได้เคยประเมินอาสาไว้ว่าเป็นนักเต้นที่ดี เพราะเธอเข้าใจและเรียนรู้ท่าเต้นได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ในคลาสเรียนเต้นเพื่อให้ performance ออกมา มีประสิทธิภาพสูงสุด เธอมักจะถามคำถามมากที่สุด ลีจองได้กล่าวว่าอาสาสามารถจดจำท่าเต้นได้เร็วกว่าใครๆ ในเรื่องของการเต้น ส่วนการแสดงออกทางสีหน้า อาสาก็ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะการแสดงสีหน้าในท่อนแรปเพลง Drip ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ท่าเต้นที่เธอชอบคือท่าเต้นของ Billionaire เธอบอกว่าชอบท่าเต้นเพลงนี้ เพราะว่าเป็นท่าเต้นแบบใหม่
Money don't compare. I got something better.
ในส่วนของการแต่งเพลงและ produce เพลง เธอเป็นสมาชิกที่มีทักษะการทำเพลงที่โดดเด่น ในฐานะแรปเปอร์ เธอแต่ง rhyme ท่อนแรปได้ ซึ่งสิ่งที่หลายคนแปลกใจก็คือ เธอเขียนเนื้อเพลงเป็นภาษาเกาหลี และภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นภาษาแม่ของตัวเอง ด้วยทักษะการออกเสียง และการเขียนเนื้อเพลงที่ยอดเยี่ยม เอามาบวกรวมกันทำให้ยากจะแยกได้ว่า เธอนั้นเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า เรื่องนี้นั้นทำให้เธอคล้ายกับฮารุโตะจากวงรุ่นพี่ Treasure ด้วยความช่วยเหลือจากบรรดา วาย จี Producers อาสาจึงสามารถแต่งเพลงเองได้ และด้วยเหตุนี้เธอยังสามารถเข้าร่วมการประเมินรายเดือน ด้วยเพลงที่เธอแต่งเองในช่วงเป็นเด็กฝึก ในการประเมิน Last Evaluation ระหว่างการประเมินเพลงเดี่ยว เธอได้เขียนท่อนแรปเพลง Me Myself and I ด้วยตัวเอง และคังซึงยุน
거의 봤 었는데 노래도 너무 잘 하고 그리고 고음이 엄청 시원하네.
จากวง Winner ก็ชื่นชมอาสาว่ามีทักษะการเขียนเนื้อเพลงชั้นยอด อาสาแสดงให้เห็นทักษะของเธอ โดยการเป็นสมาชิกเพียงคนเดียว ที่มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงและเรียบเรียงเพลง Batter Up ซิงเกิลเดบิวต์ของ BABYMONSTER เพลงอื่นๆที่เธอร่วมเขียนเนื้อร้อง ไม่ว่าจะเป็น Love in My Heart ร่วมเขียนเพลงกับรุกะในเพลง Woke Up in Tokyo
Look at me, My name is Asa and I'm that.
และซิงเกิลเพลง Ghost เพลงประกอบหนังมิเอรุโกะจัง
Crazy you. Bye bye.
Make it go slow. 壊れる幻想 Get the chance so I'm a chase, yeah baby can't stop もっと熱くら隠した mirror 未来へ今を Haters.
เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของอาสะตอนนี้เธอพูดเกาหลีอย่างคล่องแคล่วและยังพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
From Psychic, Y G said Drip is going to be their most danceable song.
เธอเชี่ยวชาญเรื่องการออกเสียงและสำนวนเกาหลีเป็นอย่างดีทักษะของอาสานั้นเทียบเท่าได้กับภาษาแม่ซึ่งก็คือภาษาญี่ปุ่นเลยและเธอมีทักษะมากพอที่จะสอนคำศัพท์ในภาษาเกาหลีให้กับชิกิต้าได้คิมอาสะเป็นชื่อเกาหลีอย่างเป็นทางการและเป็นชื่อเล่นที่เธอชื่นชอบในก่อนการเดบิวต์อาสะมีความเป็น perfectionist ในระหว่างการประเมินรายเดือนเธอรู้สึกไม่พอใจเมื่อการฝึกไม่เป็นไปตามแผนและร้องไห้ออกมาแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันและรอบคอบเธอยังเคยใช้เครื่องคิดเลขเพื่อนับการร้องเพลงหนึ่งประโยคมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งจนกว่าจะพอใจอย่างไรก็ตามหลังจากการเดบิวต์อาสากล่าวว่าเธอผ่อนคลายมากขึ้นและไม่ได้เป็น perfectionist อีกต่อไปเหมือนสมัยเป็นเด็กฝึกอาสะเป็นคนที่ร้องไห้ให้เราเห็นบ่อยมากเธอกล่าวในรายการ Knowing Brothers ว่าเธอไม่ได้ร้องไห้มากนักเพราะ เอ็ม บี ที ไอ ของเธอเป็นประเภท T แต่แล้วเธอก็หลั่งน้ำตาโดยอารมณ์มาเต็มหลังจากรายการ Knowing Brothers จบลงสมาชิกในวงยังบอกด้วยว่าอาสะร้องไห้เยอะมากช่วงเป็นเด็กฝึกและเธอก็ยังร้องไห้น้ำตามาเต็มเมื่อได้รับการยืนยันถึงการเดบิวต์ของเธอเนื่องจากเธอเป็นหนึ่งในโอนนี่ไลน์พี่สาวในวงมีสมาชิกที่อายุมากกว่าเธอสองคนคือรุกะกับพาริตาและมีสมาชิกอายุน้อยกว่าเธอถึงสี่คนดังนั้นทำให้เธอนั้นเป็นคนน่ารักและเอาใจใส่น้องๆคนอื่นไม่ต้องรีบไปซื้อเสื้อผ้าที่ห้างภายในเวลาที่กำหนดแต่ได้คำขอของรามีและโรราเธอจึงได้เก็บแผนการซื้อเสื้อผ้าของตัวเองเอาไว้และไปดูเสื้อผ้าให้กับน้องๆก่อนเพื่อสุขภาพที่ดีของชิกิต้าเธอจะกินมะเขือเทศเชอรี่สิบลูกร่วมกันในทุกเช้าในขณะที่รุกะและพาริตาเป็นลูกคนเดียวของบ้านอาสะเป็นคนเดียวในบรรดาสมาชิกวงที่มีพี่น้องผู้หญิงโดยมีพี่สาวสองคนในขณะที่อาฮยอนรามีโรราและชิกิต้ามีพี่น้องเป็นพี่ชายและน้องชายฤดูกาลที่เธอชอบคือฤดูใบไม้ผลิสีที่เธอชอบคือสีชมพูอาสะชอบอนิเมะเรื่องจูจุสึไคเซ็นและ From Me to You หรือคิมินิโทโดเกะและเรื่อง Attack on Titan
世界は
ไอศกรีมที่เธอชอบคือวานิลาและสายไหมศิลปินที่อาสาชื่นชอบก็คือโดจาแคทอาสาสนใจเรื่องการดูดวงไพ่ทาโร่เธอมักจะเลือกสวมเสื้อผ้าที่เข้ากันกับสีนำโชคของตัวเธอเองงานอดิเรกของเธอคือช้อปปิ้งวาดรูปฟังเพลงดูหนังสังเกตผู้คนแกล้งสมาชิกวงสะสมเครื่องสำอางทำความสะอาดทำอาหาร ทำขนม หาร้านอร่อย ถ่ายรูป ทำเครื่องประดับจากลูกปัด และกินเยลลี่ อาสากลายเป็นคนที่มีงานอดิเรกมากมาย ซึ่งสิ่งที่เธอชอบที่สุดก็คือการช้อปปิ้ง แฟนๆ รู้ดีว่าเธอนั้นชอบช้อปปิ้งมาก และก็มีคนบอกว่าเธอแทบไม่ได้อยู่หอพักเลย เพราะชอบออกไปช้อปปิ้ง เธอแสดงความรักในการช้อปปิ้งด้วยการช้อปปิ้งออนไลน์ แม้จะอยู่ที่บ้านก็ตาม ในการทำอาหารของอาสะตามที่โรราได้บอก เธอเป็นคนที่ทำอาหารเก่งที่สุดในบรรดาสมาชิกวง อาสะมีรสนิยมทางแฟชั่นที่ยอดเยี่ยม เธอมีชื่อเสียงในหมู่แฟนๆ เรื่องของการแต่งตัวแบบชุดลำลอง ซึ่งมีคนบอกว่าเธอนั้นชอบสไตล์แบบวินเทจ hip และน่ารัก ลุคสาวแว่นของเธอนั้นก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ตกคนเข้าด้อมได้เพียบ อาสายังได้รับฉายาว่า Pinter Girl เพราะเธอมีเซนส์ด้านแฟชั่นที่ดีเยี่ยม และเป็นเหมือน type แฟนสาวตามรูปที่อยู่ใน Pinterest เธอมีชื่อเล่นว่าอันจัง จากชื่อที่คนใช้เรียกอาสาตอนเด็ก และชื่อนี้มักเป็นชื่อที่รามีเรียก ข้อดีของเธอ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ก็คือเรื่องของการจำท่าเต้น แต่เธอนั้นเก่งเรื่องความจำระยะสั้น โดยมีข้อเสียคือความจำระยะยาว อาสาแม้จดจำได้ไว แต่ก็สามารถลืมได้ไวพอๆกัน อาสาได้รับเลือกจากสมาชิกคนอื่น ให้เป็นสมาชิกที่มีความเป็นแม่มากที่สุดในวง อาสามักจะพกกระเป๋าใบใหญ่ไว้ใส่ของที่สมาชิกในวงต้องการใช้ เธอบอกว่าเธออยากช่วยสมาชิกทุกคนเหมือนกับโดราเอมอน
I'm rapper, but I also I might be the mom of the <laughs> group.
เธอเลี้ยงน้องหมาหนึ่งตัวชื่อแฮปปี้เป็นพันธุ์พุดเดิลอาศัยอยู่ในบ้านของครอบครัวที่ญี่ปุ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม วาย จี ได้ประกาศว่า BABYMONSTER จะปล่อยซิงเกิล Pre-Release Hot Sauce ในเดือนกรกฎาคม จากนั้นจะได้ปล่อยซิงเกิล Pre-Release อีกหนึ่งเพลงในเดือนกันยายน ตามมาด้วยมินิอัลบั้มชุดที่ สอง ซึ่งจะมีกำหนดปล่อยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม รอติดตามกันได้
We about to leave you breathless. Call the doctors, paramedics, cause the stage on fire. Everything, whole lot of energy. Hundred miles an hour, you will never get ahead of me. Thinking it eliminate, thinking it a remedy. Hot, hot, sauce, hot, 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 sauce, hot. Everybody wants some. Yeah, BABYMONSTER got that.
ในการโปรโมท Hot Sauce อาสาพร้อมด้วยอาฮยอนยังได้ไปออกรายการ Running Man รายการวาไรตี้รายการดังของช่อง เอส บี เอส อีกด้วย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของอาสานี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของอาสาเท่านั้นที่เรารวบรวมมา ชอบอะไรในตัวเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกเรากันได้ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางการติดตามเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง